กราบสวัสดีด้วยนะครับตอนนั้นเข้ามารับชมช่อง LAZLO นะครับนะวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ Yasuo กับ Yone นั่นเองนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยให้เรามากลาง map นะครับนะอ่ากลาง map นะครับเพื่อมารับ quest นะครับกับอ่าคนที่มีชื่อว่าอ่า umbra นะครับในตรงนี้นะครับนะ รับ quest นะครับพอรับ quest เนี่ย quest ก็จะให้ทำนะครับนะอ่า ฆ่าโจรห้าสิบตัวแล้วก็ไปหาเปิดกล่องนะครับให้ครบ สามหมื่น นะครับก็กล่องหนึ่งก็ได้ประมาณสัก สองพัน แล้วเนาะเออก็ง่ายๆนะครับนะโอเค เดี๋ยวผมทำการฆ่าโจรตัวสุดท้ายก่อนครับ เรียบร้อยนะครับนะพอภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปที่อ่าภารกิจเสร็จเนี่ยให้ไปคุยกับคนนี้นะครับนะ อ๋อนี่นะครับ อ๋อ ภารกิจสุดท้ายที่มันให้ทำนะก็คือไปฆ่า umbra นั่นเองนะครับนะอย่างแรกเลยเนี่ยให้เราเตรียม item ที่มีชื่อว่า Curse of กับ Tail of Universe นั่นเองนะครับ อืม เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแข็งเลยทีเดียวใช่ไหมคือ item มันก็ไม่ได้หาง่ายๆใช่ไหมก็พยายามก็แล้วกันนะครับนะ ซึ่งผมมีแค่ <laughs> ครั้งเดียวนะที่จะตีบอสนั่นเองนะครับ พิเศษกันนะ อิส
เอาสิ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ถึงเวลาเดินถอยมาก็ได้มั้ง
เอาละ
มันไม่ขึ้นอ่ะเอาเอาบอสตายละ
เอ้ยพี่ได้ดาบเอ
เออ ไม่ได้อะไรเลย
อ่ะโอ้โชคดีแน่นอนนะครับหลังจากที่เราฆ่าบอสเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะได้ item อีกอย่างนะที่มีชื่อว่าหน้ากากนะครับหรือแมสนั่นเองนะครับ ซึ่งแมสเนี่ยเราสามารถเอาไปให้อ่าคนที่ให้ quest กับเรามานะครับนะพอเราฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้ไปคุยนะครับกับคนที่ให้
ข้าโพดอะ
quest เรานะครับนะก็อันนี้ผมไม่ผมลืมถ่ายขั้นตอนวิธีใช้นะครับนะ
อู้เท่เท่เท่ ไม่รู้จะเท่อะไรขนาดนี้
ให้เรากดใช้นะครับสิ่งที่เราอยากเป็นนะครับนะ
ว้าว
สำหรับใครที่อยากจะลักไก่นะครับได้ item มาแล้วกดใช้นะไม่ได้นะครับต้องทำ quest ก่อนนะครับนะอ่าพอทำ quest เสร็จเนี่ยให้ใช้กับอะไรก็ได้ที่เราอยากเล่นอ่ะถ้าจะเล่น Yasuo ให้เลือกดาบนะครับถ้าจะเล่น Yone ให้เลือกหน้ากากนะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะครับวิธีทำนะครับนะเดี๋ยวผมขอรีวิวโยเนะก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไป Yasuo เนาะนี่คือ normal kick นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับจะประมาณนี้นะครับ สอง สาม หนึ่ง สองสามประมาณนี้นะครับนะตัว Q นะครับปุ๊บ จะเป็นการอ่าแทงไปด้านหน้านะครับนะ อ่าแทงครบสามครั้งเนี่ยนะครับครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับประมาณนี้นะครับเราต้องแทงให้ครบสามครั้งก่อนนะครับนะหนึ่ง ประมาณนี้นะครับแล้วก็สอง ประมาณนี้ครั้งที่สามก็จะพุ่งไปด้านหน้า ประมาณนี้นะครับนะนี่คือท่า Q นะครับ ท่า E นะครับ เป็นการทุบพื้นอย่างนี้เลยเนาะอ่า skill R นะครับจะเป็นการถอดร่างวิญญาณของเรานะครับนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ทุบประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็ร่างจะอยู่ตรงนั้นนะครับผมไม่รู้ว่าอันนี้มันดียังไงนะ เดี๋ยวผมลองให้อันนี้ตีดูนะครับนะเราผมว่าน่าจะโดน damage เหมือนเดิมนะครับแต่แค่ เราแบบยังไงย่นระยะเออย่นระยะขึ้นนะครับนะ skill R นั่นเองนะครับ
Spirit unmoored. Piercing winds! Unworthy of my blades! Must be done! Storm blades!
ปุ๊บ skill R ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ เราสามารถกด skill R คืนได้นะครับโดยที่ไม่ต้องแบบยังไงให้มันแบบรอคืนกลับเนาะนะครับโซอันเบานั่นเองนะครับถือว่าท่านี้เป็นท่าอะไรที่แบบเจ๋งอยู่นะครับนะท่าทีนะครับ ประมาณนี้นะครับจะเป็นลำดาบนะบาเรตนั่นเองนะครับท่าชื่อบาเรตนะครับ ก็เป็นการฟันรัวๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ skill F นะจะเป็นท่า ultimate นะครับซึ่งอันนี้ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ไกลทีเดียวนะครับนะท่านะครับ อ่าจะเห็นแบบสีแดงๆอย่างนี้แล้วก็พุ่งมานะครับแล้วศัตรูที่อยู่ในระยะเนี่ยจะมาอยู่สุดสุดระยะกับเรานะครับนะค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวนะครับนะ ถามว่ายาสุโอะกับโยนิอันไหนผมชอบกว่ากันผมชอบโยนินะเออท่า G นะจะเป็นการอ่าตัดขานะครับ พูดได้ตัดขาได้เปล่านะอ่าเป็นการสกัดขามากกว่าเนาะเออนี่ ปุ๊บแล้วก็เตะประมาณนี้นะครับนะ อ่าท่า X นะเป็นท่าบล็อกของโยนินะครับก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับเท่รถเท่เกียวสองก้อนนะครับนะนี่ก็คือทั้งหมดของโยนิเดี๋ยวเรามาฟังเสียงพูดนะครับ
Forget the past. It only clouds the future.
A lot of people want me dead.
Blink, and you'll miss your own death.
They call it justice.
โอเคน่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะ
I'm the
ท่าโพสเหรอท่าโพสก็เท่นะ
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the
มีเสียงด้วยนะครับลิขสิทธิ์แน่นอนนะ ครับเนี่ย
A lot of people want me dead.
โอเคตัวต่อไปนะครับยาสุโอนั่นเองนะครับนะ normal combat นะครับนะ หนึ่ง สอง สาม normal combat จะตีประมาณสามทีนะครับหนึ่ง สอง สามประมาณนี้เนาะ skill Q นะครับเหมือนโยนิเลยนะครับแทงสองสามทีนะครับ อันนี้อันนี้ผมแทงก่อนหน้านั้นแล้วนะ หนึ่ง แทงหนึ่งรอบนะครับแทงรอบที่สอง แล้วก็รอบที่สามนะก็จะเป็นลมนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ ก็ระยะไกลนะครับ skill Q นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะ skill E Swift Blade นะครับ ก็คือพุ่งไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ ปาดหนองศัตรูนะครับ ประมาณนี้นะท่าเท่นะท่าเท่นะสกิล E นะครับ ประมาณนี้นะครับนะสกิล R นะครับ จะเป็นการอ่าสะบัดดาบนะครับ ไปรอบตัวเราประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็ได้ลมมาด้วยนะครับ โคตรจ้าบนะครับ เราสามารถใช้สกิล R แบบยังไง สามารถเก็บ stack ลมได้นะครับนะสกิล R นะครับนะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด Q เนี่ย เพื่อปล่อยพายุได้นะครับ มันเป็น คิว อาร์ เนี่ยสามารถ combo ได้นะครับนะอ่า แต่นะถ้าเมื่อเรากด R สามรอบแล้วเนี่ยนะครับอ่าผมรอบรอบที่สองแล้วนะรอบที่สามเนี่ยมันจะเป็นการ knock back ศัตรูขึ้นไปด้านบนนะครับนะ นี่ประมาณนี้นะครับ knock back ขึ้นไปด้านบนนะครับ นะประมาณนี้นะครับลอยนะครับสกิล T นะครับนะ Barrage นะครับเหมือนโยเนะเลยนะครับ แต่แค่ท่าฟันมันไม่เหมือนกันนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็สกิล Y นะครับจะเป็นอ่า wind wall นะครับก็คือสามารถบล็อกนะครับ projectile ต่างๆ ทุกชนิดนะครับที่ยิงมาจากด้านหน้านะครับนะเอ่อไม่ว่าจะเป็นมีด The World นะครับนะจะไม่โดนเรานะครับนะอ่ากระสุนของ White Snake นะครับก็อะไรก็ได้ที่มันยิงมานะครับนะก็จะโดน wind wall บล็อกไว้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็อยู่หลังนี่เนาะแล้วมันแบบมันจะยิงอะไรมาก็ไม่เข้าเลยนะครับนะอ๋อนะครับตัว F นะนี่สกิล ultimate นี่ masterpiece ของแท้เลยนะครับนะ ลอยขึ้นแล้วใช่ไหมจังหวะนี้อืม F อืมโอ้ชโอ้โอ้ ค่อนข้างที่จะแรงนะครับสกิลนี้นะครับ สกิล G นะจะเป็น Gale Force นะก็คือโดดไปนะครับ ถอยหลังไปด้านหลังแล้วก็ฟันลมนะครับ ฟันลมกระแทกข้างล่างนะครับนะ ประมาณนี้นะปึ๊บปึ๊บ อ๋อประมาณนี้นะครับนะเป็นการแบบนี้ไง ถอยหลังไปด้วยนะครับตัว X นะครับสำหรับท่าบล็อกของ yasuo นะก็จะประมาณนี้นะครับท่า V ของ yasuo นะครับจะเป็นการจับนั่นเองครับปึ๊บ
I alone decide my fate.
โอ้ เหมือนไปกระซิบข้างหูว่าจะได้พ่อหนุ่มอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับนะ V ปึ๊บ ปุ๊บ
I alone decide my fate.
อืมจิ้มทีนะครับ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO นะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณซิกเซอร์ด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า